มาค่ะ วันนี้พี่น้ำจะพาไปผสมเกสรแคคตัสกันนะคะ วันนี้จะรีวิวไปจนกระถึงการติดเมล็ดแล้วก็การเก็บเมล็ดเลยค่ะ วันนี้เป็นแคคตัสพันธุ์อิชินอปซิสนะคะ สีขาวกับสีชมพู พี่น้ำเอามาผสมกันสำหรับคนที่รักแคคตัสแล้วก็อยากได้ดอกแคคตัสที่เป็นสีใหม่ๆ เราก็สามารถที่จะผสมเกสรแบบนี้ได้เลยสำหรับวิธีแรกก็เป็นวิธีการใช้พู่กันค่ะ เราก็ปัดที่เกสรตัวผู้แล้วก็เอาไปใส่ที่เกสรตัวเมียของอีกดอกหนึ่งนะคะ การผสมควรที่จะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่อาจจะมีดอก มีสี มีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดลูกไม้ใหม่ได้ สำหรับวิธีที่สองก็คือการใช้ฟอร์เซปในการที่เราจะคีบเกสรตัวผู้ ซึ่งมันเป็นละอองเล็กๆนะคะ แล้วก็คีบไปใส่ที่เกสรตัวเมียเลยค่ะ วิธีนี้ต้องใช้สองมือค่ะ แล้วก็คีบไปคีบมาแบบนี้เลย วิธีนี้ได้ผลดีนะคะ เพราะว่าเราจะผสมไปที่เกสรตัวเมียโดยเฉพาะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะติดฝักหรือเปล่า
อันนี้เราก็พามาดูผลนะคะ หลังจากที่เราผสมน้องไปแล้วนี่ค่ะ ติดผลแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ผลก็ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งเซนค่ะ นี่ตรงนี้แต่ผลยังไม่สุกนะ แบบนี้เรายังเก็บไม่ได้นะคะ เก็บไปเพาะพันธุ์ไม่ได้นะ อ่ะอันนี้ก็คือดอกสีชมพู ที่เราผสมกับสีขาวนะคะ อ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งดอกสีชมพูเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ติดเหมือนกันนี่นะคะ ขนาดพอๆกันเลยค่ะ ถ้าเขาติดเนี่ยเราจะเห็นว่าดอกเขาจะไม่ฝ่อเอ่อคือไม่ฝ่อแล้วก็ร่วงไปนะคะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เจ้าตัวรังไข่ที่เราผสมเกสรเอาไว้นะคะ ก็เขาก็จะติดลูกแบบนี้เอง แบบนี้เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวพอลูกลักษณะสุกแล้วก็แก่นะคะ เขาจะปริแตกแล้วเดี๋ยวเราจะมามาเอาให้ดูอีกทีนะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้นะคะที่ที่เป็นต้นสีขาวนะ ดาวล้อมเดือน ซึ่งดาวล้อมเดือนเนี่ยเขาจะไม่ติดนะคะ นี่ค่ะทุกคนสุกแล้วนะคะ นี่ แล้วก็เขาก็ปริแตกแล้วก็เม็ดสีดำอยู่ตรงนี้ค่ะ นี้เราเอาไปล้างแล้วเก็บเมล็ดไว้เพาะได้เลยนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วหนึ่งตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ส่วนนี้ยังไม่สุกเราก็ไว้ก่อนค่ะ เก็บไปล้างกันนะคะ อันนี้นะ นี่ถ้าเป็นเม็ดเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็เตรียมเอาไว้เพาะได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็เอามาใส่เป็นกระชอนเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะล้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ล้างได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตะแกรงนี้ละค่ะ แล้วก็ผึ่งเอาไว้ ผึ่งลมเอาไว้เพื่อที่จะเก็บเม็ด ที่แห้งแล้วนะคะ เอาไว้เพาะพันธุ์ต่อไปนั่นเองค่ะ
เมื่อได้เมล็ดแบบนี้ก็เก็บใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ